สวัสดีครับบรรดามิตรรัก แฟนเพลงของกาแฟฟิชชิ่งอ่าแฟนเพลงหรือแฟนคลับ วันนี้ผม เดินทางมาตกปลาที่ป่าละอูนะครับ ที่บ้านป่าเต็ง ผมแมวนะครับ ผมได้สวายตัวหนึ่ง ที่เหลือก็นั่งกินลมไปชมธรรมชาติไป อันนี้คือบรรยากาศใน ระหว่างขับรถกลับบ้านนะครับผมมากับน้าบินมากับน้องอะไรนะ
ปุ้ยค่ะ
น้องปุ้ยคนสวย ถึง อุ้ยบรรยากาศสวยมากเนี่ยครับ ทางลงเขาครับบรรยากาศ ครับครับ ช่อง YouTube กาแฟฟิชชิ่ง channel ครับ โอเคครับ